สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวิธีเก็บกล้วยไว้กิน นานๆนะคะ ได้นานขึ้นไปอีก สี่ห้า วัน อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะคะ เป็นพลาสติกเนี่ยค่ะ เอาไว้พวก แรปอาหารเนี่ยค่ะ แล้วก็กล้วย นะคะ ก็ ก็จะแบ่งกล้วยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอม มันจะลูกเล็กหน่อย เป็นกล้วยที่มาจากฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไป ต่อไปก็แรปค่ะ ประมาณนี้นะ แรปบริเวณเนี่ยค่ะ เฮ้ย แรปบริเวณเนี่ยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ กล้วยของเราก็จะอยู่ได้นานขึ้นอีกประมาณ สี่ห้า วันเลยทีเดียว โอเค ลองไปทำกันดูนะคะ